ถ้าเกิดท่านทำการเกษตรแล้วแรงดันน้ำของท่านมีระดับที่ต่ำเราสามารถที่จะเพิ่มแรงดันได้ด้วยการทำสปริงเกอร์แรงดันสูงแบบนี้ได้ สามารถที่จะกระจายน้ำได้แรงขึ้น เมื่อเราได้ขวดมาแล้วให้เราเจาะรูที่ฝาขวดจะมีขนาดเล็กกว่าสายไมโครนิดนึงตัวขวดเราจะเจาะอีกรูหนึ่งสูงจากก้นขวดประมาณ1เซนเจาะฝาปิดของท่อ PVC จากนั้นเราก็ไปเตรียมสายไมโครเส้นแรกเราจะตัดประมาณ20เซนจะใส่มินิสปริงเกอร์เข้าไปต่อจากนั้นเราก็จะนำมาใส่ที่ฝาของขวดน้ำอัดลมจะตัดสายไมโครอีก1เส้นประมาณเมตรหนึ่งนำมาใส่บริเวณก้นขวดที่เราเจาะรูสายไมโครที่เราใส่เข้าไปจะอยู่ในตำแหน่งจากปากขวดลงมาประมาณ10เซนนำไปอีกด้านหนึ่งมาใส่กับฝาปิดประกอบส่วนที่เป็นฝาขวดก็คือสายของตัวมินิสปริงเกอร์ที่ต่อจากฝาขวดจะเลยลงไปอยู่ด้านล่างส่วนสายที่จะต่อกับท่อ PVC จะเลยขึ้นมาตัวแรงดันต่างๆก็จะเริ่มจากการอัดอากาศในขวดน้ำสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยตัวอย่างของมินิสปริงเกอร์ที่เป็นแบบธรรมดาน้ำก็จะดันได้ประมาณนี้เราก็จะนำตัวที่เราใส่ถังเพิ่มแรงดันเอามาติดตั้งแทนวิธีการติดตั้งเราก็จะนำมาหมุนเข้ากับตัวที่เป็นท่อ PVC มันก็จะสามารถดันน้ำได้วงน้ำเนี่ยกระจายได้กว้างขึ้นนะครับโดยปกติแล้วสปริงเกอร์เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในเรื่องของการรดน้ำถ้าเป็นน้ำประปาธรรมดาหรือเป็นน้ำที่ได้จากน้ำบาดาลน้ำโซลาร์เซลล์จะมีแรงดันค่อนข้างที่จะต่ำซึ่งมันจะทำให้การรดน้ำเนี่ยได้พื้นที่ที่น้อยสปริงเกอร์แรงดันสูงเนี่ยเป็นการเพิ่มแรงดันให้สามารถที่จะรดน้ำได้พื้นที่กว้างขึ้นเทคนิคการทำสปริงเกอร์แรงดันสูงเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำสปริงเกอร์แรงดันสูงโดยปกติแล้วสปริงเกอร์เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในเรื่องของการรดน้ำการกระจายตัวของน้ำที่ได้จากสปริงเกอร์ถ้าเป็นน้ำประปาธรรมดาหรือเป็นน้ำที่ได้จากน้ำบาดาลน้ำโซลาร์เซลล์ตัวนี้จะมีแรงดันค่อนข้างที่จะต่ำซึ่งมันจะทำให้การรดน้ำเนี่ยได้พื้นที่ที่น้อยซึ่งสปริงเกอร์แรงดันสูงเนี่ยเป็นการเพิ่มแรงดันให้กับสปริงเกอร์ให้สามารถที่จะรดน้ำได้พื้นที่ที่กว้างขึ้นและจะทำให้การใช้งานของสปริงเกอร์เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้อย่างทั่วถึงสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับเราจะมีขวดน้ำอัดลม1ขวดใช้ขวด 1.5 ลิตรเพื่อที่จะให้มีแรงอัดอากาศได้มากขึ้นควรจะเลือกขวดที่มีความหนาความแข็งแรงเพื่อที่จะให้การใช้งานได้นานขึ้นต่อมาก็จะเป็นฝาอุดนะครับหรือฝาปิดของท่อ PVC ขนาด4หุ่นเราจะใช้1ตัวนะครับแล้วก็มีมินิสปริงเกอร์สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ประปาทั่วไปซึ่งเราสามารถที่จะเลือกใช้เอารุ่นไหนก็ได้แล้วก็จะมีสายไมโครเราจะนำมาใช้ในการต่อพวกมินิสปริงเกอร์ต่อระบบน้ำต่างๆต่อมาก็จะมีคัตเตอร์สำหรับวิธีการทำนะครับเมื่อเราได้ขวดมาแล้วให้เราเจาะรูที่ฝาขวดก็คือรูที่เราเจาะเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าสายไมโครนิดนึงเพื่อให้มันแน่นเวลาเราใส่สายเข้าไปแล้วก็เวลาที่เราเปิดน้ำน้ำจะได้ไม่รั่วส่วนตัวขวดเราจะเจาะอีกรูหนึ่งซึ่งจะรูเท่ากันสามารถที่จะใส่สายไมโครเข้าไปได้แล้วก็มีความฟิตซึ่งจะสูงจากก้นขวดประมาณ1เซนเพื่อเวลาที่เราจะไปตั้งเนี่ยเขาจะสามารถตั้งได้ถ้าเกิดมีขวดที่ขนาดใหญ่กว่านี้อาจจะเป็นขวด2ลิตรเราก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ หลังจากที่เราเจาะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเจาะฝาปิดของท่อ PVC ตัวนี้ขนาด4หุ่นซึ่งเราจะเจาะรูให้มีขนาดเดียวกันจากนั้นเราก็ไปเตรียมสายไมโครนะครับสายเส้นแรกเราจะตัดประมาณ20เซนใช้คัตเตอร์ตัดได้เลยเราก็จะใส่มินิสปริงเกอร์เข้าไป เวลาใส่นะครับดันเข้าไปให้สุดต่อจากนั้นเราก็จะนำมาใส่ที่ฝาของขวดน้ำอัดลมก่อนจะใส่นะครับเราจะทำการตัดเฉียงบริเวณปลายสายไมโครเพื่อที่จะไม่ให้เขาไปติดขอบขวดหรือริมขวดถ้าเกิดเขาไปติดอยู่ที่ริมขวดเนี่ยน้ำจะไม่เข้าเราก็จะนำมาใส่บริเวณรูที่เราเจาะใส่เข้าไปแล้วดันขึ้นมาหามินิสปริงเกอร์ซึ่งเราจะได้ลักษณะแบบนี้จากนั้นเรามาเตรียมส่วนที่เป็นขวดเก็บแรงดันตัวนี้เราจะตัดสายไมโครอีก1เส้นจะใช้ประมาณเมตรหนึ่งเพื่อที่จะง่ายในการไปติดตั้งสปริงเกอร์เราจากนั้นเราก็นำมาใส่บริเวณก้นขวดนะครับที่เราเจาะรูใส่แล้วพยายามดันเข้าไปให้ได้ตัวนี้ยิ่งแน่นยิ่งฟิตยิ่งดีเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการรั่วสำหรับข้อควรระวังในการเจาะนะครับเราไม่ควรที่จะเจาะให้รูใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของการฉีกขาดของขวดด้วยเราจะดันขึ้นมาถึงบริเวณนี้นะครับบริเวณด้านบนเพราะว่าในเรื่องของระยะเวลาหลังจากที่เราปิดไปแล้วน้ำเขาจะไม่ได้ไหลย้อนกลับครับหลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับสายไมโครที่เราใส่เข้าไปจะอยู่ในตำแหน่งจากปากขวดลงมาประมาณ10เซนหรือบริเวณตรงที่เป็นคอนะครับจากนั้นเราก็จะนำไปอีกด้านหนึ่งมาใส่กับฝาปิด4หุ่นก่อนที่จะใส่เราก็จะทำการแต่งนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้มันเสียบได้ง่ายขึ้นใส่เข้าไปเลยนี่ครับเราจะใส่เข้ามาประมาณนี้ความยาวก็ประมาณเท่ากับฝาปิดต่อจากนั้นเราก็จะมาประกอบส่วนที่เป็นฝาขวดนะครับซึ่งหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ก็คือสายของตัวมินิสปริงเกอร์ที่ต่อจากฝาขวดจะเลยลงไปอยู่ด้านล่างส่วนสายที่จะต่อกับท่อ PVC จะเลยขึ้นมาก็คือจะให้เขาอยู่ด้านบนตัวแรงดันต่างๆก็จะเริ่มจากการอัดอากาศในขวดน้ำหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยโดยการนำไปตั้งไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ ครับนี่ก็คือตัวอย่างของมินิสปริงเกอร์ที่เป็นแบบธรรมดาที่ยังไม่มีถังเพิ่มแรงดันน้ำก็จะดันได้ประมาณนี้ถือว่ายังมีแรงดันที่ไม่มากพอเราก็จะนำตัวที่เราใส่ถังเพิ่มแรงดันเอามาติดตั้งแทนวิธีการติดตั้งนะครับเราก็จะนำมาหมุนเข้ากับตัวที่เป็นท่อ PVC ใช้ตัวที่เป็นฝาปิดเนี่ยเข้ามาใส่แทนเราสามารถที่จะยกไปตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ซึ่งเมื่อเรานำเอาสปริงเกอร์แรงดันสูงนะครับที่เราทำถังเก็บแรงดันมาใช้งานมันก็จะสามารถดันน้ำได้วงน้ำเนี่ยกระจายได้กว้างขึ้นกระจายได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ละอองน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะกระจายตัวได้ดีใช้กับพืชได้ทุกชนิดทุกช่วงอายุทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ต้นเดียวหรือจะเป็นการปลูกเป็นแปลงเราก็สามารถที่จะใช้ได้ในการทำสปริงเกอร์แรงดันสูง1ครั้งนะครับสปริงเกอร์สามารถที่จะอยู่ได้นานอาจจะเป็น 2-3 ปีนะครับขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และก็คุณภาพของตัวสปริงเกอร์เองที่เราซื้อมานะครับถ้าเกิดเป็นสปริงเกอร์ที่มีความหนาความแข็งแรงความทนทานเนี่ยจะอยู่ได้นานมากส่วนขวดน้ำอัดลมนี่ก็สามารถที่จะอยู่ได้นานทนแดดทนฝนได้นานด้วยซึ่งถ้าเกิดขวดมีการสึกหรอมีความเสียหายเกิดขึ้นเราสามารถที่จะนำเอาขวดใหม่มาทำแทนก็ได้นะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านทำการเกษตรแล้วแรงดันน้ำของท่านมีระดับที่ต่ำเราสามารถที่จะเพิ่มแรงดันได้ด้วยการทำสปริงเกอร์แรงดันสูงแบบนี้ได้เพื่อที่จะใช้ให้มีประโยชน์มากขึ้นสามารถที่จะกระจายน้ำได้แรงขึ้นนะครับได้พื้นที่มากขึ้นถือว่าเป็นการประยุกต์ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับอย่างพวกขวดน้ำอัดลมนี่ก็สามารถที่จะนำเอามาใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในเรื่องของการซื้อปั๊มเพื่อเพิ่มแรงดันให้กับน้ำช่วยในเรื่องของการลดจำนวนสปริงเกอร์ลงไปก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้สปริงเกอร์หลายตัวหรือไม่ต้องติดตั้งหลายจุดนะครับเพราะว่าแรงดันมันจะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากการทำสปริงเกอร์แรงดันสูงแบบนี้นะครับจะมีวิธีการทำที่ง่ายแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูได้เทคนิคการทำสปริงเกอร์แรงดันสูงเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ